หลายคนมีความรู้ความสามารถ บางคนถึงขั้นอัจฉริยะ เป็นหมอ เป็นครู เป็นวิศวกร เป็นนักกีฬา เป็นนักโปรแกรมเมอร์ หลายคนมีความรู้ความสามารถรอบด้าน แต่หลายคนไม่มีความรู้เรื่องของตัวเองเลย ปล่อยปละละเลยเรื่องการดูแลชีวิต ไม่คำนึงถึงเรื่องรับประทานอาหาร ไม่ใส่ใจเรื่องออกกำลังกาย ไม่ให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อน สุดท้าย โรงพยาบาลก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่เจ็บป่วย เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หัวใจ มะเร็ง ไตวาย อีกสารพัดโรค แท้จริงแล้ว เหตุเกิดจากอะไรกันแน่ เซลล์ อนุมูลอิสระ เอนไซม์ คือกุญแจสำคัญที่จะไขความจริง เชื่อแน่ว่าคุณคงไม่อยากทุกข์ทรมานจากโรคร้าย อย่าลืมว่า สุขภาพสำคัญที่สุด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพูดคุยกับท่านผู้ฟังกันอยู่ครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับซึ่งได้พูดคุยกันนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของเซลล์เรื่องของอนุมูลอิสระเรื่องของเอนไซม์ในการที่จะสร้างพลังงานให้เกิดขึ้นภายในเซลล์นะครับซึ่งได้พูดคุยกับท่านผู้ฟังกันมาหลายๆตอนนะครับสามารถที่จะติดตามรับฟังกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะครับหรือเพจ Facebook นะครับอิสรภาพที่สร้างได้นะครับสามารถติดตามกันได้นะครับก็จะนำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันหลายๆตอนกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของที่จะพูดถึงต่อไปนี้นะครับเป็นตอนที่15นะครับจะพูดถึงในเรื่องของไมโทคอนเดรียนะครับแหล่งผลิตพลังงานของเซลล์ก็คือไมโทคอนเดรียเป็นออร์แกเนลที่พบในสิ่งมีชีวิตพวกยูแคริโอตที่หายใจแบบใช้ออกซิเจนเท่านั้นพบครั้งแรกโดยคอลลิเกอร์ไมโทคอนเดรียมีรูปร่างกลมท่อนสั้นท่อนยาวหรือกลมรีคล้ายรูปไข่โดยทั่วไปมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 0.2 ถึง 1 ไมครอนและยาวประมาณ 5-7 ไมครอนประกอบด้วยสารโปรตีนร้อยละ 60 ถึง 65 และลิพิดประมาณร้อยละ 35 ถึง 40 ไมโทคอนเดรียเป็นออร์แกเนลที่มี unit membrane หุ้ม2ชั้นโดยชั้นนอกเรียบมีความหนาประมาณ 60 ถึง 70 อังสตรอมเยื่อชั้นในพับเข้าด้านในเรียกว่าคริสตี้ภายในของไมโทคอนเดรียนี้มีของเหลวซึ่งประกอบด้วยสารหลายชนิดเรียกว่าเมทริกไมโทคอนเดรียนอกจากจะมีสารประกอบเคมีหลายชนิดแล้วยังมีเอนไซม์ที่สำคัญในการสร้างพลังงานจากการหายใจระดับเซลล์ ตัวโครงสร้างของไมโทคอนเดรียเนี่ยมีเยื่อหุ้ม2ชั้นดังนี้ อันแรกเลยนะครับ เยื่อหุ้มชั้นนอก มีลักษณะเรียบ หน้าที่ก็คือคอยควบคุมการผ่านเข้าออกของสาร อันที่สองคือเยื่อหุ้มชั้นใน มีลักษณะหยักไปมาคล้ายวิลลัสในลำไส้คนเรียกว่าคริสตา ที่เยื่อชั้นในมีโครงสร้างเล็กๆลักษณะเป็นเม็ดกลม เรียกว่า inner membrane particle ติดอยู่เต็มไปหมดเลย โครงสร้างเล็กๆมีหน้าที่เป็นแหล่งเก็บสารที่เป็นตัวรับไฮโดรเจนและรับอิเล็กตรอน การถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยจึงเกิดขึ้นที่โครงสร้างเล็กๆที่ particle นี้เอง ของเหลวบรรจุอยู่ภายในเนี่ยนะเราเรียกว่าเมทริก ภายในของเหลวนี้มีเอนไซม์หลายชนิดที่เกี่ยวกับการหายใจในขั้นวัฏจักรเครบ จำนวนไมโทคอนเดรียในเซลล์แต่ละชนิดเนี่ยจะมีจำนวนไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับชนิดและกิจกรรมของเซลล์ เซลล์ที่มีเมตาบอลิซึมสูงจะมีไมโทคอนเดรียมากเช่นเซลล์ตับเซลล์ไตเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจเซลล์ต่อมต่างๆส่วนเซลล์ที่มีเมตาบอลิซึมต่ำ เช่นเซลล์ผิวหนังเซลล์เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน จะมีไมโทคอนเดรียน้อย หน้าที่ของ ไอ้เจ้าตัวไมโทคอนเดรียนี้เนี่ยเป็นแหล่งผลิตพลังงานให้แก่เซลล์ หรือเป็นบริเวณที่เกิดการหายใจภายในเซลล์นั่นเอง อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงก็คือเมตาบอลิซึม เมตาบอลิซึมเนี่ยคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีที่เกิดขึ้นภายในเซลล์เท่านั้น แบ่งออกได้เป็น2ประเภทคืออนาบอลิซึมเป็นปฏิกิริยาการสร้างสารอินทรีย์ใช้พลังงานในรูป ATP อีกตัวหนึ่งคือแคทาบอลิซึมเป็นปฏิกิริยาการสลายสารอินทรีย์จะคายพลังงานออกมา ปฏิกิริยาคายพลังงานหมายถึง ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นแล้วปล่อยพลังงานออกมา พลังงานกระตุ้นที่ใส่เข้าไปเช่นการรวมตัวของแก๊สไฮโดรเจนและแก๊สออกซิเจนหรือการสลายสารอินทรีย์ต่างๆส่วนปฏิกิริยาดูดพลังงานหมายถึงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นแล้วจะปล่อยพลังงานออกมาพลังงานกระตุ้นที่ใส่เข้าไปเช่นกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง การแยกน้ำด้วยกระแสไฟฟ้าการสังเคราะห์สารอินทรีย์ต่างๆในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต สรุปง่ายๆนะครับไมโทคอนเดรียเป็นอวัยวะขนาดเล็กของเซลล์ทำหน้าที่ผลิตพลังงานและมีสารพันธุกรรมหรือที่เราเรียกว่า DNA เป็นของตัวเองโดยเฉพาะ ก่อนหน้านี้เชื่อกันว่า DNA ของไมโทคอนเดรียจะตกทอดสู่ลูกหลานผ่านการถ่ายทอดทางพันธุกรรมฝ่ายแม่เท่านั้น แต่ไม่นานมานี้นะครับ ก็มีการค้นพบใหม่ว่าในบางกรณี DNA ของไมโทคอนเดรียสามารถถ่ายทอดผ่านการสืบสายเลือดฝ่ายพ่อได้เช่นกัน
สามารถติดตามสุขภาพสำคัญที่สุดในตอนต่อๆไปได้ที่ YouTube ช่อง MA DEE CHANNEL หรือเพจ Facebook อิสรภาพที่สร้างได้ โดยสแกน QR Code ได้ที่ท้ายคลิปนี้ หรือลิงก์ใต้คลิปนี้เมื่อดูใน YouTube ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับ